นะครับว่าเรือนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยที่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าดีที่สุดในประเทศอินโดนีเซียนะเรือลำนี้เห็นไหม จะมีชื่อติดอยู่เลย
บอส
นี่โบ๊ทเห็นไหมโบ๊ทจะอยู่นี่แล้วข้างๆโบ๊ทก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพราวเห็นไหมครับเชื่อว่าทุกคนอยากรู้แล้วห้องนอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ย เจ็ดแปดวันเนี่ยนอนกันแบบไหนยังไงมีอะไรที่มันแตกต่างจากโรงแรมบนบกหรือเปล่ามันจะอยู่ได้ไงวะเจ็ดแปดวันห้องเล็กๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Yindeeman Talk ครับพาฟ้าบอกว่าผมไม่ทำคลิปนานมากแล้ว ถึงเวลาที่ผมต้องทำคลิปเพื่อชาวช่องบ้างแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะพาทุกคนนะฮะมารีวิวเรือที่เรามาอยู่นะครับ ใช้เวลาในเนี้ยเจ็ดวันนะครับ กับเรือที่มีชื่อว่า Velocean ก็จะไปรับชมคลิปในวันนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Yindeeman Talk ด้วยนะครับกำลังใจไม่มีแรงบันดาลใจไม่มี ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเลย วันนี้ก็เลยพามารีวิวเรือแล้วกันนะครับ ว่าเรือนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยที่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าดีที่สุดในประเทศอินโดนีเซียนะเรือลำนี้ไปดูกันครับว่า Velocean เป็นยังไงบ้างครับ อ่ะนะครับบริเวณแรกที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูก็คือเขาเรียกว่า common area common area ก็จะเป็นบริเวณนั่งดูหนังสันทนาการต่างๆนะครับบริเวณนี้ก็จะมีโซฟาเป็นรูปตัวอะไรเนี่ย มันไม่ได้อยู่นะ นี่แหละครับนั่งล้อมๆวงกันนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้อาจจะมีวางชิปวางไพ่อยู่นิดหน่อยนะครับก็เป็นการสันทนาการนะครับเป็นการสันทนาการของ ชาวเรือของของเรานะครับจากที่ common area ครับเราจะไปกันต่อนะฮะใกล้ๆไม่ไกลกัน ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า ห้องทานอาหารนะครับผมห้องทานอาหารก็จะมีทั้งหมดสองโต๊ะ ใหญ่แล้วก็จะมีโต๊ะเล็กอีกหนึ่งโต๊ะนะครับเวลากินอาหารก็ใช้วิธีการก็คือ กินบุฟเฟ่ต์นะครับ จะมีอาหารวางตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าช่องนะครับก็จะมีเขียนป้ายว่าเป็นหมูเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นผักหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงก็เลือกเลยนะครับบริเวณเคาน์เตอร์ตรงนู้นก็จะมีพนักงานนะครับคอยดูแลตลอดเวลาอยากจะทานน้ำอะไรกาแฟชาโกโก้สั่งได้ตลอดเวลาฟรีเพราะว่ารวมกับค่าทิปไปเรียบร้อยแล้ว
ค่าทิปเท่าไหร่คะ
ค่าทิปที่มาในรอบนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งคน นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคนนี่คือราคาห้องห้องแบบห้องถูกสุดนะถ้าเกิดสมมติว่าจองทันก็อาจจะได้ห้องดีแต่ว่าไม่ทันเขาหรอกเขาแย่งกันห้องดีอะนะครับเรามาห้อง signature ธรรมดาเดี๋ยวสุดท้ายค่อยพาไปดูห้องนอนห้องนอนเราเป็นยังไงเนาะ อ่ะออกมาออกมา อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณด้านนอกของชั้นหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่บริเวณด้านนอกของชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นบริเวณที่ เตรียมอุปกรณ์เพื่อจะดำน้ำนะครับ ก็จะมีบริเวณที่วางแท้งนะครับออกซิเจนต่างๆนะครับ ตอนนี้แท้งจะเหลือน้อยเพราะว่าเขาไปดำน้ำกันแต่เราโดด skip นี้
เราจะเก็บใจเพราะว่ามารีวิวใช่ไหม
skip ได้ มารีวิวให้ทุกคนดู ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ skip ก็คงจะไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะตอนนี้ว่างมากนะฮะเนี่ยก็จะเป็นแท้งอันที่เป็นแท้งของโบ๊ทเห็นไหม จะมีชื่อติดอยู่เลย
โบ๊ท
นี่โบ๊ทเห็นไหมโบ๊ทจะอยู่นี่ แล้วข้างๆโบ๊ทก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพราวเห็นไหมครับ
พาคือใคร
พราวก็คือภรรยาของผมเอง
ไหนพูดใหม่สิ
คุณภรรยาของผมเองโบ๊ทและพราวเบอร์สี่เบอร์ห้าแท้งก็อยู่นี่นะครับ
ยังอยู่ครบเลยนะคะครบเลยแข็งถึงนะค่ะ
หลายๆคนสงสัยว่าเวลามาดำน้ำต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมามั่ง อย่างแรกที่ต้องเตรียมมาเลยแน่ๆก็คือ บี ซี ดี นะครับ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนกับชูชีพนะครับ เติมลมอยู่ข้างในนะครับ เป็นตัวที่ช่วยทำให้เรา เขาเรียกว่าพยุงตัวได้อยู่ในน้ำนะครับ บี ซี ดี อันนี้อันที่สอง regulator นี่ครับ
เรเตอร์
อันนี้คือสิ่งที่เป็นหัวใจและสำคัญที่สุดของการดำน้ำ
อ่า
เพราะว่าตราบใดที่คุณยังคาบไอ้นี่อยู่ แล้วคุณหายใจได้ คุณก็ไม่มีวันตาย แต่ถ้าเกิดไอ้นี่หลุดออกปากเมื่อไหร่ แล้วคุณหายใจไม่ได้ หรือว่าอากาศหมดเมื่อไหร่ คุณก็เรียบร้อยเตรียมตัวนะครับ งมเอาใช้วิธีการงมลงไปรับกันแล้วกันนะฮะอ่าที่สามก็คือแท้งอันนี้คือเขามีไว้ให้อยู่แล้ว
แข็ง
ทุกเรือทุกลำเขาจะมีเตรียมไว้ให้
ค่ะ
นะครับ เรามีหน้าที่คือเอา regulator เอา บี ซี ดี มาประกอบที่นี่นะครับ พร้อมกับ ชุดของเราก็คือเนี่ยชุดของผมอยู่นี่
เวสสูตร
wetsuit นะครับ หน้ากากก็ต้องเตรียมมาจากที่บ้านเราเอง เพราะเป็นหน้ากากก็ต้องส่วนตัวนะครับ หน้ากากที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์
ไหนโชว์หน้ากากนะ
นี่หน้ากากหน้ากาก
หน้ากากเข้าเซตกับโค้ด
อ่าหน้ากากสีน้ำเงินชุดสีน้ำเงินจริงๆชุดนี้เป็นชุดเก่า ซื้อชุดใหม่มา แต่ว่าร้านส่งมาผิด
ส่งไซส์อะไรมาให้
ผิดไซส์ ใส่ไซส์ M ส่งไซส์ เอ็กซ์ เอส มาให้ เออก็คงจะได้ใส่อะนะ และที่สำคัญสุดท้ายครับ ฟิน
เป็นก็สีน้ำเงิน
อ่า ฟิน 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 อันนี้คือเซ็ต เซ็ตดำน้ำของผมนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไดพอม
dive com ใช่ dive com ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ dive com เนี่ยถามถามว่ามีไว้ไว้เพื่ออะไร นะครับ dive com เนี่ย
เหมือนนาฬิกานั่นแหละทุกคน
ใช่เหมือนนาฬิกา แต่ว่าเวลาลงไปเนี่ยเขาจะวัดระดับความลึกว่าเราอยู่ตรงระดับความลึกที่เท่าไหร่ แล้วตอนที่ขึ้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือตอนที่ safety stop นะ
กี่นาทีคะ
สามนาทีตอนห้าเมตร
เออเก่งมาก
นะครับผมผมนี่ advance นะครับ ผมเป็น advance แล้วนะครับดำน้ำผม
เรียนกับใครคะแอดวาน
ครูทูนใครครูทูนไปไปดำอยู่ เดี๋ยวพอครูทูนกลับมาเดี๋ยวจะทำคลิปกับครูทูนสักคลิปดีไหม
แต่ที่นี่ดีมากเลยนะคะตอนที่เราแบบจะลงไดอ่ะจะลงไปดำน้ำนะคะเราไม่ต้องแบกแท้งลงไปเอง
ใช่เขามีคนดูแลบริการเสร็จเรียบร้อย
เขาถือแท้งอันนี้ของเราไปเรามีแค่หน้าที่ใส่ก่อน
คือ
น้ำเท่านั้น
คุณอยู่ในเรือลำนี้อย่างแรกคือคุณเหมือนราชาเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือแบบเด็กเรือทำให้ทุกอย่างนะครับแบกแท้งลงไปในเรือนะครับลงไปเรือเสร็จขึ้นมาปั๊บถอดชุดเสร็จปุ๊บโยนไปในอ่างเขามาทำความสะอาดให้เสร็จทำความสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บเขามาตากให้ คือทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเลยเอาแค่ตัวกับหัวใจมา
ใช่
กับแบกอุปกรณ์ของคุณมาเท่านั้นเองนะครับบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่จะเปียกหน่อยนะครับเปียกหน่อยแล้วก็ทุกคนก็จะมารวมกันตรงนี้ก่อนที่จะลงไปดำน้ำในแต่ละ dive นะครับตอนนี้ก็ออกไป dive กันแล้วออกไปดำน้ำกันแล้ว
อันนี้นะคะเป็น dive site ที่เราจะมาดำกันในทริปนี้เนาะ
ถูกต้อง
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว
วันนี้วันที่สี่แล้วคือวันแรกเรามาไม่ทันตกเครื่องก็เลยไม่ได้เช็ค dive นะครับสามวันแรกผมไม่ได้ดำเลยมาดำตอน night dive หนึ่ง dive พราวไม่ได้ลงผมลงคนเดียวนะครับลงไปหนึ่ง dive แล้วก็เนี่ยก็ลงอันนี้ อันนี้นะครับอันนี้สาม dive เลยเมื่อวานนี้ มาดูว่าชั้นสองมีอะไรบ้างนะ ขึ้นมาปั๊บอย่างแรกคือ ซ้ายมือตรงนี้ฮะ Velocean Liveaboard Redefine เขาเรียกว่าบริเวณ รับประทานเครื่องดื่มนะครับทุกอย่างที่คุณอยากกินไม่ว่าจะเป็นอาหารอาหารว่างก็มีมี snack นะครับมีเครื่องดื่มมี ประเภทน้ำผลไม้นะครับ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์มีทุกยี่ห้อเลยทุกแบรนด์ มีขาย ทั้งเหล้าเบียร์ครบสูตรแล้วแต่คุณชอบอะไรจินโทนิกมีหมดแล้วก็นั่งกินกันบริเวณนี้
ก็มีพี่นะคะ
นี่ มือชงมือชง
ชองเลย
บาร์เทนเดอร์ บาร์เทนเดอร์ บริเวณนี้นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้กันเป็นเวลากลางคืนเพราะกลางคืนอากาศจะดีกลางวันมันจะร้อนไปหน่อยแต่กลางคืนเนี่ยก็จะมานั่งกันตรงนี้แล้วก็นั่งสังสรรค์พูดคุยกันนะครับทั้งครูดำน้ำทั้งเด็กเรือทั้งอะไรทุกคนก็มานั่งกินกันตรงนี้แหละนะครับ enjoy กันนะครับสันทนาการกัน อ่ะบริเวณตรงนี้ฮะ เปิดประตูมาหน่อยบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องพักนะครับทั้งหมดในเรือลำนี้มีทั้งหมดสิบห้องนะครับแบ่งออกเป็นแพลตินัมสองห้อง Signature สองห้อง Elite อีกหกห้องนะครับพักได้ห้องละสองท่านนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหกห้องที่อยู่ในชั้นสองตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งเนาะชั้นหนึ่งห้อง Signature นะครับ มา นี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ห้าหกหกห้อง
โอเค
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ชั้นสามของเรือครับ นี่เป็นบริเวณที่ใช้พักผ่อนสำหรับนักดำน้ำนะครับที่มาอยู่ในเรือนี้เรือเนี้ยจะใช้เวลาในการเดินทางปกติละ เจ็ดแปด วันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแปดวันของคุณ
อยู่กินบนเรือได้เลย
อยู่กินบนเรือคือคุณไม่ได้ลงมาเหยียบบกเลยอ่ะแปดวันเต็มๆนอกจากคุณไปทะเลไปแบบไปบีชไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บนเรือใช้ชีวิตบนเรือนั่นแหละสิ่งที่เป็นสันทนาการอีกอย่างก็คือมีอ่างจากุซซี่ตรงนี้ให้นักดำน้ำต่างๆได้มาพักผ่อนนะครับแช่อ่างจะใช้เมื่อไหร่บอกเขาก่อนครึ่งชั่วโมงเขาก็จะเติมน้ำให้นะครับเติมฟองให้ก็มาเล่นในอ่างจากุซซี่ได้นะครับและบริเวณนี้ก็บริเวณนั่งพัก ตอนนี้มันร้อนแล้วตอนมันยังเป็นช่วงที่อากาศยังร้อนอยู่แต่ตอนเย็นนะครับ
Sunset จะสวย
sunset เวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยเรียกว่าอากาศดีลมมานะครับแล้วก็พักผ่อนได้สบายใจมากๆบริเวณตรงนี้
เดี๋ยวเสียโบทจะลงอ่างไหม
ไม่ชอบอ่างฮะบางคนก็ชอบอ่างฮะไม่ชอบเล่นลงอ่าง
เพราะอะไร
ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ อันตรายนะครับผม
เด็กอยู่ไม่เป็นไร
อ่าลงถ้าหนูอยู่หนูพี่ลงได้ใช่ไหม
ลงได้
ถ้าหนูไม่อยู่อ่ะ
ไม่ได้
เอาเราไม่อยู่ไม่ไม่ได้เลยเหรอ่ะ
อือฮะ
ห้ามลงเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของเราดีกว่านะครับห้องนอนของเราที่เราพักอยู่ที่นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับบริเวณชั้นหนึ่งเนาะเชื่อว่าทุกคนอยากรู้แล้วห้องนอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยเจ็ดแปดวันเนี่ยนอนกันแบบไหนยังไงมีอะไรที่มันแตกต่างจากโรงแรมบนบกหรือเปล่ามันจะอยู่ได้ไงวะเจ็ดแปดวันห้องเล็กๆอ่ะไปดู บริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณเคาน์เตอร์นะครับที่จะบริการนะครับเหล่านักดำน้ำทุกท่านนะครับด้วยการ ดูแลเรื่องกาแฟก็มีเครื่องทำกาแฟเห็นไหมนะครับเครื่องทำน้ำร้อนนะครับมี แก้วต่างๆนะครับที่ต้องใช้แก้วกาแฟแก้วชานะครับมีชาทุกประเภทที่คุณต้องการมี Earl Grey มี green tea นะครับมี English breakfast นะครับมี black tea นะครับผมมี infusion นะครับมีทุกรสชาติที่คุณต้องการชาที่นี่นะครับและที่สำคัญก็คือตู้เย็นตู้นี้นะครับเป็นตู้มหัศจรรย์ เพราะคุณเปิดมาเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่คุณต้องการคุณกินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆเห็นไหมนะครับที่มีสีแดงสีฟ้าสีเขียวต่างๆเนี่ยคุณได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับนมเนม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเกิดคุณหิวออกมากินได้บริเวณนี้ จะเป็นบริเวณที่เหล่านักดำน้ำเขาจะใช้เป็นที่ทำงานส่วนตัวการทำงานของนักดำน้ำคืออะไรฮะก็คือการเอารูปต่างๆเอากล้องต่างๆมาล้างมาเช็ดมาเก็บมาโหลดนี่แหละก็คือช่องแต่ละช่องก็จะมี
ชื่อบอกไว้เลยนะว่าของใครบ้าง
ชื่อเลย นี่ของใครของใครของใครเพราะว่าทุกคนจะมีช่องเป็นของตัวเอง
ทำไมเราไม่มีอ่ะ
เพราะเราไม่มีกล้องไงครับผม <laughs> คนอื่นเขามีกล้องเราเป็นนักดำน้ำที่ไม่เคยซื้อกล้อง
มีแต่ไม่ได้เอามา
เออ นะครับ เนี่ย
นะก็แบ่งเป็น station ไปเลย
มีชื่อพี่อาร์ต พี่ทูนมี station ของตัวเองนะครับเอาไว้จัดเก็บของเอาไว้ชาร์จแบตต่างๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวในการลงไปดำน้ำใน dive ต่อไปตอนนี้กล้องไม่อยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเอากล้องลงกันไปดำน้ำหมดแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นบริเวณของ station นะครับทำงาน station วางกล้องต่างๆวินาทีทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วครับเราจะเปิดเผยห้องนอนของเราให้ทุกท่านได้เห็นว่าห้องนอนที่ผมกับพราวฟ้าต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นเวลา แปด วันนั้นเราอยู่กันแบบไหนอย่างไรตื่นเต้นไหมครับท่านผู้ชมวันนี้ดูสภาพของเด็กเรือนะฮะ เวลาอยู่เรือสภาพนี้นะ
พี่ไม่เอาชุดหล่อๆมาเลยอ่ะ
ไม่มีอยู่เรือสภาพนี้ทุกวันนะครับผมไม่เซ็ตนะครับหนวดไม่โกน
จักรแลก็ไม่ตัด
จักรแร้ไม่ตัดขนนี่เพิบๆเลยนะครับผมคือสภาพแบบอยู่บ้านเลยอ่ะอยู่บ้านจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่รู้จะแต่งตัวหล่อไปให้ใครดูไปให้ปลาดูอ่ะโอ้อย่างหนูจะแต่งตัวหล่อให้ให้ปลาดูไม่ได้นะลูก
ให้เด็กไงคะ ให้เด็กดู
เออหนูดูพี่สภาพนี้ก็ต้องดูได้
อาหารมาดูเด็กที่เด็กสวยไหม
อ่ะ อันนี้คือสภาพเขาเวลาอยู่เรือนะครับผมแต่งหน้า
อยู่ไหนก็ต้องสวยปะ
อ่าแต่งหน้านะครับดูชุดดูชุด
มีฟงมีแว่นมีเว่นอะไรอะไร
อ่า
เขามีเขามีรองเท้าอันนี้ให้ด้วยค่ะ slipper
อ่าอันนี้เราจะแต่งตัวโชว์ใคร
โชว์พี่ไง
เราโชว์พี่ให้พี่ดูแล้วชื่นใจอย่างนี้เหรอ
ชื่ออะไรไหม
อ่าโอเคชื่นใจมาก อ่ะ ห้องนอนของเราชื่อว่าห้องนอน Signature สาม นี่
เราได้ห้องที่
Signature สาม เราจองคนสุดท้ายนะครับเป็นทริปที่เขาจองข้ามปีเขาจองตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแต่เราจองคนสุดท้ายตอนปลายปีนะครับผมก็เลยได้ห้องนี้ มาดูครับว่าห้องเราเป็นยังไงครับ
แทมแทมแทม
นี่คือห้องนอนของเราครับ นี่เอ้ยคนจักแร้ ป้าบอ ห้องนอนของเราครับ จะเป็นห้องประมาณนี้
เล็กมาก
เล็กมาก
แต่ก็ดีกว่าเรือลำอื่นแล้ว
เอางี้เอางี้เอางี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ตั้งแต่เราไปดำน้ำมาเนี่ยผมว่าห้องที่เนี่ยดีสุดแล้ว ดีสุดคือหนึ่งคือเตียง เตียงแบบเป็นเตียงแบบนอนสบายแบบเตียงดูดวิญญาณเลยนะครับผมและเตียงเนี่ยที่แตกต่างจากทุกเรือที่เราเคยไปมาก็คือทุกครั้งที่เราไปดำน้ำเขาจะมาทำความสะอาดให้
นอนสบายนะ
เนี่ย
เก็บให้
สภาพ ที่สภาพที่คือเราทำความสะอาดเองนะ
อันนี้อันนี้ยังไม่เก็บอันนี้เราเก็บเองเก็บ
อันนี้เก็บเองแต่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมาทำความสะอาดให้ทุกรอบที่เราไปดำน้ำขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นเตียงตึงตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างเพราะปกติเราไปดำน้ำทุกที่
จะไม่เก็บอะไรให้เลย
ไม่เก็บจนกว่าคุณจะกลับกลับแล้วก็ต้องทำความสะอาดทีเดียวนะครับผมบริเวณห้องนอนก็จะมีเตียงนอน ตรงนี้นะครับมีโต๊ะนะครับวางของนะครับ
โอ้โหซึ่งรกมากตอนนี้
แล้วก็มีกระติกน้ำให้โบ๊ทพราวเห็นไหมกระติกน้ำให้ใช้ในเรือนะครับผม
รถเปล่า
อ่าโบ๊ทพราวเห็นไหมโบ๊ทพราว
โอ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ก็มีครีม
ทีมอะไรเอ่ย
ครีมของ ดรพงษ์ป่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ ครีมของพราวฟ้าเคเค พราวฟ้าสกินแคร์
เราฟ้าสกินแคร์มีเซรั่มแล้วมีอะไรอีก
มีเซรั่มแล้วก็มีนี่ครับผมมีครีมทาหน้าใช้คู่กันน่าจะใสน่าจะไม่มีจุดริ้วรอยจุดด่างดำใครเป็นสิวก็จะหายใครมีจุดด่างดำก็จะหายใครอยากหน้าใสใครอยากสวยใครอยากหล่อก็จะดีนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับใครอยากจะได้ก็ไปติดตามเอาในพราวฟ้าสกินแคร์นะครับผม
ใช้แล้วเป็นยังไงคะ อ่า ซื้อได้ในไหนคะ
ในเพจนะครับผมเพจสวยไปวันๆก็ได้หรือว่าใน TikTok ก็ได้
ตะกร้า TikTok ของ
อ่า TikTok ก็คือพราวฟ้าเคเคสวยไปวันๆนะครับผมหรือว่าใน Shopee มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
มีใน Lazada
เอา Lazada Lazada ก็ซื้อได้
กับตะกร้า TikTok
ก็จะใกล้ TikTok นะครับผมก็ใครอยากได้สนใจไปซื้อนะครับผมอยากอยากสวยอยากหล่อรีบจัดนะอ่ะบริเวณนี้ นี่คือบริเวณตู้เสื้อผ้านะครับผมตู้เสื้อผ้าจะแบ่งเป็นสองตู้นะครับผมก็ให้พาวฟ้าไปหนึ่งตู้ผมหนึ่งตู้นะครับผม ตู้หนึ่งก็จะมีเนี่ยเสื้อผ้ารกทกรกนิดนึง
ลกจ้ะ
รกจ้ะรกจ้ะ
ก็แขวนไว้อะ
อันนี้ของพาวฟ้านะครับผมอ่านะครับผมก็เหมือนก็เหมือนกับห้องนอนทั่วไปแหละนะครับแล้วก็มีของผมนี่นะครับผมง่ายๆข้างนี้เล็กเละเทะมาก
เปิด ข้างหนึ่ง
เอาข้างนี้พอ
อันนี้ของเสีย
อ่าข้างนี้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 
อ่าก็ที่เก็บนะคะ
โอเค อ่ะข้างนี้ของผมและนี่ครับคือห้องน้ำของเราที่เราใช้ทุกวัน เป็นห้องน้ำที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยไปเรือทุกเรือมา เพราะว่าห้องน้ำที่นี่เหมือนห้องน้ำในโรงแรมเลยผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนให้ทุกวันปกติแล้วไปเรือหนึ่งผืนใช้หกวันห้าวันแต่นี่
อาบแล้วอาบอีก
เปลี่ยนให้ทุกวันผ้าเช็ดตัวนะครับสองผืนมีมอบให้บริเวณนี้ก็บริเวณ โถนะครับปัสสาวะ
โอ้
อุจจาระ นะครับถ่ายของเสีย <laughs> ออกตรงนี้ไปนี่บริเวณ
Shower
shower มีแบบ shower มีแบบฝักบัวให้คุณได้เลือกสรรนะครับผมมีบริการแชมพูมี conditioner มี shower gel ให้นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยในของเรือเขามีให้สามอย่างเลย body wash แชมพู conditioner ครับแต่เราก็เตรียมของเรามานะครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เราชอบของเรานะเราเตรียมมาแต่ว่าของของที่เรือเขาก็โอเคเขาก็ใช้ได้ครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
โอเคนะแบ่งแยกสัดส่วน
ใช่แบ่งแยกไม่ไม่ไม่เล็กนะห้องน้ำปกติในเรือจะเล็กมากๆนะ
อ่าฮะ
บางเรือเนี่ยจะแบบเป็นห้องน้ำรวมด้วยซ้ำไปแต่ว่าที่นี่คือทุกห้องมีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องสิบห้องทุกห้องมีหมดนี่ก็เป็นบริเวณห้องน้ำที่อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเราอยู่กันแบบนี้
โซนเปียกเนาะอันนี้ก็เปียกก็เปียก
อ่าโซนเปียกโซนเปียก ปกติเวลาเราจะไปดำน้ำเนี่ยเขาจะถ้าเป็นเรือทั่วไปจะใช้วิธีการเดินตีระฆังขอกิ้ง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 คืนนั้นสัญญาณคือว่าเรียกรวมตัวนะครับแต่ว่าที่นี่คือ
มี
ลำโพง จะเป็นการประกาศทางเสียงทางสายว่าวันนี้เราจะไปทานข้าวแล้วเราจะออกไปดำน้ำแล้วเราจะไปทำอะไรเนี่ยเราจะออกผ่านทางนี้
ทำอะไร
นี่นี่คือความ แปลก
Exclusive
แปลกที่เราปกติเราไม่เคยเจอหรือคนอื่นเขาเคยเจอปกติก็ไม่รู้นะแต่เราไม่เคยเจอไงเออ นี่แหละครับก็คือ ความชอบเนาะ ของผมอีกหนึ่งอย่างซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบดำน้ำเพราะว่าพราวฟ้าเป็นคนเปิดโลกดำน้ำให้กับผมปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมไม่กล้าเลยที่จะลงไปใต้ทะเลเพราะว่ากลัวปลานะครับผมแต่ตอนนี้เลิกกลัวปลาแล้ว
กลัวเมียแทน
นะครับผมกลัวมี เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอะอะเสียงดังนิดยิบยิบ
เดี๋ยวอะไร
ยิบอ่ะนะครับผมนี่ก็คือชีวิตที่ในหนึ่งปีนะครับเราก็จะพยายามหาโอกาสที่จะไปออกทริปแบบนี้นะครับสักปีละสองครั้งนะครับถ้าปีไหนดีๆก็อาจจะสามครั้งนะแต่ปีนี้เป็นปีเป็นครั้งแรกที่เราได้ออกทริปเป็นครั้งแรกด้วยที่เดินทางมาต่างประเทศเป็นครั้งแรกด้วยได้ขึ้นเรือ Velocean ซึ่งก็น่าจะเป็นเรือลำที่ดีที่สุดลำหนึ่งเท่าที่เราเคยได้ขึ้นมานะครับผม
นี่เหมือนเขาจ้างมารีวิวเลยนะ
ใช่แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจ
ใช่เหรอใช่คือเขาจ้างเหรอ
เฮ้ยแม่คือประทับใจประทับใจตรงที่ว่าเราใช้เวลาที่นี่แปดวันโดยที่แบบเรารู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปได้มีเวลาในการดำน้ำได้ดำน้ำได้ไซส์ที่ดีนะครับได้เจอปลาได้เจอกับสิ่งที่เราไม่เคยเจอและที่สำคัญ
ในทริปนี้พี่ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบอะไรมากที่สุดคือชอบเรือเรือมันดูดีเรือมันดูแล้วมันแบบ เอ่อเรียกว่ายังไงอ่ะ
มันเหมือนได้อยู่บ้านพักผ่อน
มัน เออมันเหมือนกับแบบเราเราอยู่บ้านตัวเองโดยที่แบบไม่ต้องลำบากไม่ต้องแบบว่าอยู่แบบโสมมโซโซโสมอะไรซกมกโซโสโครก
แต่ว่าพาวรู้สึกว่าไม่เมาเรือเลย
ไม่เมาเรือเพราะเรือนิ่งมาก
ใช่
เรือแบบขนาดแล่นอยู่บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเรือแล่นปกติเราเป็นถ้าดำน้ำในประเทศไทยเนี่ยเรือได้แต่เสียงครืดครืดครืดคือได้ยินสั่นสะเทือนไปหมดอะแต่เรือที่นี่คือไม่มีเสียงเลยนิ่งสงบนะครับผมเนี่ยอย่างห้องทานอาหารเนี่ยเหมือนกับอยู่บ้านไหมมันมึนอยู่บ้านอะ ไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้เหมือนกับเราถ้าเรือปกติก็คือเอาจานมาตักนะต่างคนต่างกินนะแต่ว่านี่คือมีที่นั่งของตัวเองเสร็จสรรพนะครับเป็นระเบียบแบบแผนที่ดี
ตอนแรกคิดว่าแบบจะคนเยอะแต่จริงๆก็คือเป็น
นะครับ
private จริงๆแค่
หนึ่งทริปเนี่ยเขารองรับคนได้ไม่เกินยี่สิบคน
สิบคนเพราะมีแค่สิบห้อง
ใช่ยี่สิบคนเต็มที่แม็กซิมัมเลยทริปนี้ก็มาสิบแปดคนเนาะสิบแปดคน
ข้างหลังพี่เนี่ยเป็นตู้ยานะ
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อเขามียาให้พร้อม อ๋อมีเครื่องปฐมพยาบาลตู้ยา อ่าเนี่ยเต็มเลยยา มีฟ้าทลายโจรด้วย มีฟ้าทลายโจรด้วยเออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก็คงจะประมาณนี้นะครับกับการรีวิวเรือ Velocean นะครับสำคัญที่สุดเลยครับ เวลามาดำน้ำคือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ใช่
บางคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมโคตรชอบเพราะว่าทุกๆวันที่ผมอยู่บนโลกปกติเนี่ยมีเรื่องให้ปวดหัวทุกวัน ใครไม่เป็นโบ๊ทก็จะไม่รู้หรอกว่าชีวิตโบ๊ทนี่มันไม่ได้ง่ายเลยพาฟ้ารู้ไหมว่าชีวิตโบ๊ทง่ายไหม
ไม่เคยงาน
ไม่เคยง่ายเลย
พูดเรื่องเดิมหลายรอบ
ใช่
ค่ะ
เรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆแก้ปัญหาเรื่องเดิมๆอยู่กับคนอยู่กับ มันไม่ได้ทำงานกับแค่คนสิบคนน่ะ มันทำงานคนเป็นร้อยคนเป็นพันคนน่ะ
ทุกคนมีอะไรก็จะโทรหาเทียมโบ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าอะไร
เออเราเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของจักรวาล แต่พอมาอยู่ที่เรือเนี่ยภาระหน้าที่ทั้งหมดผลักไปให้กับคนอื่นและคนรอบข้างแล้วนะครับก็ได้เวลา shutdown detox social detox ไม่เสพโซเชียลไม่แรงสิ้นปิดโทรศัพท์ทิ้งเลยแล้วก็อยู่กับชีวิตจริงๆอะนะ
ค่ะ
สุดยอดมีความสุขมากเอาละครับนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราสองคนนะครับได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการดำน้ำการใช้ชีวิตบนเรือ Live Aboard นะครับที่เรา หลงไหลกับมันเหลือเกินนะครับแล้วก็เชื่อว่าปีนี้น่าจะมีทริปอีกนะครับ
อีกสักทริปถ้ายังไม่ท้อง
ถ้ายังไม่ท้องซะก่อนน่าจะมีอีกสักทริปหนึ่งแต่จะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับก่อนจะลาจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Yindeeman Talk ด้วยนะครับ
แล้วก็อยากดูคลิปต่างๆนะคะ ดูที่ช่องฟ้าฟ้าเคเคได้
อืม เพราะช่วงนี้ Yindeeman Talk ไม่ค่อยมีกำลังใจทำคลิปเท่าไหร่
<laughs> อ่า
แต่ว่าคลิปนี้มาเป็นคลิปแก้คิดถึงกันละกันลองดูว่าชีวิตของผมนอกจากที่อยู่ในสนามมวยแล้วนะครับ
ทำอะไรบ้าง
นอกสนามมวยผมก็มีชีวิตแบบคนปกติทั่วไปเนาะใช้ชีวิตแบบที่สามัญชนคนหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตได้ชอบแบบไหนอย่างไรเราก็เลือกเอานะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหนหอมเด็กชน
อื
รักไหม
ม อื
รักไหม
ม อื
เนี่ยไม่ชอบบอกรักนะเขินนะ
ม
รักไหมมาบอกดีๆรักไหมเร็วๆ
เออต้องบอกแล้วหอมไปแล้ว รักมากรักที่สุด และยอดดวงใจของฉัน
บ๊ายบายค่ะ
เอาละครับผมได้เวลาของการปาร์ตี้แล้วนะครับค่ำค่ำคืนนี้นะครับจัดคาราโอเกะไว้พร้อมสับนะครับ สองคนผัวเมียเขาร้องเพลงกันอยู่นะเราขึ้นมาจังหวะเขาแล้วกันนะ
อ่ะ มืดมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวนะครับไปดูแมนต้านะครับชื่อที่เราจะลงก็คือ dive site ที่ชื่อว่าแมนต้าแซนดี้รอเรืออีกสองลำกลับมารับนะครับไปส่งชุดแรกก่อนนะครับชุดที่สองคือชุดของเราอุปกรณ์พร้อมฟินพร้อม บี ซี ดี พร้อม แท้งพร้อม regulator พร้อม แต่โบ๊ทไม่ค่อยพร้อม
<laughs>
โบ๊ทสึกง่วง
นี่นะเตรียมให้ครบแล้วเหลือแค่เอาใส่ขึ้นเรือเองค่ะ
Soul chaser, you turn me on. Groove is your true nature, and it never gets hot enough for ya. You've been enchanting this heart of mine For the longest time. Slow dancer, you stun me up with all your romancing, and it's making me weak like no one else, like there's no one else in the world. I'm under your